โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบา ชุมทางถนนจิระ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2565 แผนงานการพัฒนาโครงข่ายรถไฟระหว่างเมือง การพัฒนาระบบรถไฟทางคู่ ระยะที่ 1 ซึ่งที่ประชุมคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ เพื่อบริหารราชการแผ่นดิน เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ได้มีมติเห็นชอบในหลักการกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2565 สำหรับลักษณะงานก่อสร้างในสัญญาที่ 3 เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟทางคู่ ระยะทางรวมประมาณ 8 กิโลเมตร เริ่มจากกิโลเมตรที่ 136+000 ถึงกิโลเมตรที่ 199+600 รวมไปถึงงานก่อสร้างและปรับปรุงอาคารสถานีและโยธาอื่นๆ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ว่าจ้างกิจการร่วมค้า ITDRT อันประกอบด้วย บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน และบริษัทไรท์ทันเนลลิ่งจำกัดมหาชน เป็นผู้ก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระสัญญาที่ 3 งานอุโมงค์รถไฟ พร้อมมอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาโครงการ อันประกอบด้วย บริษัทเอเชียนเอนจิเนียริ่งคอนซัลแทนท์กรุ๊ป บริษัท MAA Consultant จำกัด บริษัทวิสิต เอนจิเนียริ่งคอนซัลแทนท์ และบริษัท WSP ประเทศไทยจำกัด เป็นตัวแทนวิศวกรติดตามตรวจสอบแผนงานผลงาน ความก้าวหน้าในการดำเนินการ รวมทั้งการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และกำหนดให้วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 เป็นวันเริ่มงาน และกำหนดเวลาแล้วเสร็จของงาน วันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 รายละเอียดงานก่อสร้างดังนี้ เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟทางคู่ใหม่ ซึ่งประกอบด้วย 1. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 1 กิโลเมตรที่ 136 ถึงกิโลเมตรที่ 141+850 เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 136+400 ถึงกิโลเมตรที่ 141+600 ระยะทาง 10,400 เมตร 2. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 2 กิโลเมตรที่ 144+400 ถึงกิโลเมตรที่ 145+50 เป็นอุโมงค์เดี่ยวรางคู่ ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 144+840 ถึงกิโลเมตรที่ 145+100 ระยะทาง 260 เมตร 3. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 3 กิโลเมตรที่ 198 บวก 200 ถึงกิโลเมตรที่ 199 บวก 600 เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 198 บวก 380 ถึง 199 บวก 550 ระยะทาง 2,340 เมตร งานก่อสร้างโยธาและอื่นๆของโครงการ เช่นงานระบบระบายน้ำ งานรั้ว งานก่อสร้างระบบรางกว้าง 1 เมตร โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระสัญญาที่ 3 งานอุโมงค์รถไฟ วิดีทัศน์แสดงความก้าวหน้าของโครงการ ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 ความคืบหน้าการขุดเจาะอุโมงค์ อุโมงค์ที่ 1 ระยะทางรวม 10,400 เมตร ปัจจุบันทำไปได้ระยะทาง 7,482 เมตร คิดเป็น 72% อุโมงค์ที่ 2 ระยะทาง 260 เมตร ปัจจุบันขุดเจาะได้ครบระยะทางแล้ว อุโมงค์ที่ 3 ระยะทาง 2,340 เมตร ปัจจุบันขุดเจาะได้ครบระยะทางแล้ว รายละเอียดของกิจกรรมการก่อสร้าง หมวดที่ 8 Track Work Monoblock Concrete Sleeper Ballast Rate ดำเนินการผลิตหมอนคอนกรีตและกองเก็บที่หน้างาน รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 5,833 ท่อน ปริมาณงานสะสม 19,000 ท่อน Lay Paint Rail Track ดำเนินการติดตั้งรางรถไฟ หมอนรองราง เครื่องยึดเหนี่ยว และการปรับระดับแนวรางที่อุโมงค์ 2 รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 60 เมตร ปริมาณงานสะสม 60 เมตร หมวดที่ 9 Tunneling Work Tunneling 1 Tunnel Excavation for Support Class 3A ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้งซัพพอร์ตหินคุณภาพดี และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 12,912.45 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 124,778.08 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 3B ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้งซัพพอร์ตหินคุณภาพปานกลาง และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 7,567.41 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 248,946.73 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 4 ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้งซัพพอร์ตหินคุณภาพไม่ดี และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 679 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 31,952 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 5A ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพแย่ภายในอุโมงค์และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,642.83 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 12,955.06 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 5B ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินผุหรือดินภายในอุโมงค์และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 4,081.99 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 26,141.25 ลูกบาศก์เมตร Shotcrete Initial Lining ดำเนินการ shotcrete ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,597.08 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 26,246.24 ลูกบาศก์เมตร Rail Wire Mesh ดำเนินการติดตั้งลวดตะข่ายก่อนการ shotcrete รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 2,209.17 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 80,946.82 ตารางเมตร Steel Fiber ดำเนินการฉีดพ่นคอนกรีตผสม Steel Fiber รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 6,640.71 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 78,462.37 ตารางเมตร Waterproofing Membrane ดำเนินการติดตั้ง Waterproofing Membrane ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 6,344.56 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 16,700 ตารางเมตร Ground Rock Bolt ดำเนินการติดตั้งหมุดยึดหินเพื่อเสริมเสถียรภาพภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,770 อัน ปริมาณงานสะสม 32,644 อัน Pipe Forepoling ดำเนินการติดตั้งท่อเหล็กค้ำยันหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 828 เมตร ปริมาณงานสะสม 13,851 เมตร Steel Rib ดำเนินการติดตั้งเหล็กโค้งค้ำยันหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 70.39 ตัน ปริมาณงานสะสม 640.44 ตัน Concrete Final Lining ดำเนินการดาดคอนกรีตขั้นสุดท้ายภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 144.70 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 13,918.71 ลูกบาศก์เมตร Invert Concrete ดำเนินการเทคอนกรีต Invert ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,782 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 6,880.50 ลูกบาศก์เมตร Main Drain 500 มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำหลักภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 468 เมตร ปริมาณงานสะสม 1,668 เมตร Side Drain 250 มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำด้านข้างภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 508 เมตร ปริมาณงานสะสม 3,536 เมตร Cross Drain 250 มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำตามขวางภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 54 เมตร ปริมาณงานสะสม 222 เมตร Concrete Embankment ดำเนินการเทคอนกรีต Embankment ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 7.63 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 1,337.20 ลูกบาศก์เมตร Tunneling 2 Waterproofing Membrane ดำเนินการติดตั้ง Waterproofing Membrane ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 431.23 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 6,389.62 ตารางเมตร Concrete Final Lining ดำเนินการดาดคอนกรีตขั้นสุดท้ายภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 767.16 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 1,321.90 ลูกบาศก์เมตร Walkway in Tunnel ดำเนินการก่อสร้างทางเดินหนีภัยภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 180 เมตร ปริมาณงานสะสม 180 เมตร Tunneling 3 Waterproofing Membrane ดำเนินการติดตั้ง Waterproofing Membrane ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 229.88 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 49,494.08 ตารางเมตร Concrete Final Lining ดำเนินการดาดคอนกรีตขั้นสุดท้ายภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 2,007.28 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 9,023.90 ลูกบาศก์เมตร สรุปความก้าวหน้าของโครงการเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 ความก้าวหน้าของงานก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 สามารถสรุปความก้าวหน้าของโครงการได้ดังนี้ แผนงานประจำเดือนคิดเป็น 4.319% ผลงานประจำเดือนคิดเป็น 2.749% แผนงานสะสมคิดเป็น 63.831% ผลงานสะสมคิดเป็น 53.861% ช้ากว่าแผนงานคิดเป็น -9.970% แผนงานการก่อสร้างแก้ไขครั้งที่ 1 ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ลงนามอนุมัติเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2563